เป็นเพื่อนเขาตอนนี้ไม่ได้ลูกหนูต้องเรียนให้จบก่อนนะคะไม่เอาเป็นเพื่อนกันไปก่อนไม่เอาห้ามตะโกนใส่แม่ค่ะไม่น่ารักเลยถ้าเป็นแบบนี้หนูต้องตอนกนรกละลูกต้องมีเหตุผลนะคะจะไ,ได้อย่าเป็นแฟนกันตอนนี้ไม่ได้นะทำไมอ่ะหนูยังเล็กอยู่หนูยังเรียนไม่จบ ไม่ใช่ตื่นมาก็คิดถึงคุณปันปานตื่นมาก็คิดถึงคุณปันปานอย่างเงี้ยหนูต้องตั้งใจเรียนก่อนหนูรักคุณปันปานค่ะว่าก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนคบหาดูใจก่อนหนูยังไม่เคยหนูยังไม่ดีใจเลยอ่ะก็คบไหมให้คบหากันไปก่อนเป็นเพื่อนกันไปก่อนหนูยังไม่ โนพูดสิลูหนูยังเรียนไม่จบเลยตั้งใจเรียนก่อนไงแม่บอกหลับปริญญาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อให้มีแฟนไม่อ่ะหนูอยากมีแฟนหนูอยากมีแฟนเท่าแม่หนูอยากยากมีแฟนหนูอยากแต่งงานกับคุณปานปานนะ ต้องเรียนจบก่อนไม่ใช่ตอนนี้ทำไมอะคุอยา,อยารักคุณเป็นแล้วเรียนไม่จบเผาขึ้นนะคะเรียนไม่จบเผาขึ้นนะ,ะมีแฟนตอนเนี้ยเรียนไม่จบก็หน,นะน,น,นูย,นยังไม่สบายอยู่ก็แม่หมายถึงว่าจะไปโรงเรียนเรียนให้จบรับปริญญาก่อนหายไม่สบายแล้วไปโรงเรียนอะโอเคไหมแล้วเรียนให้จบก่อนแล้วค่อยเป็นแฟนกัน เป็นเพื่อนสนิทก่อนได้มะเป็นเพื่อนสนิทกันที่สุดก่อนได้ไมะไม่ได้เอาอยากเป็นเพื่อนเราเป็นแฟนยังไงอ่ะเป็นแฟนเรารักกนะันนอะรักกันยังไงอ่ะเรานอนใกล้กัน <laughs> นอนใกล้กันที่ไหนที่โรงเรียนเแต่แม่จะบอกครูอยู่ให้ยายคุณปันปันไปนอนหน้าห้องน้ำอือฮะ เดี๋ยวแม่จะบอกคุณครูยุให้ยายคุณปันปันไปนอนหน้าห้องน้ำแล้วให้หนูปีนนอนหน้าห้องได้เลิกเป็นแฟนกันเป็นแค่เพื่อนกัน,กนพอไม่ได้แม่ชักไม่พอใจแล้วเนี่ยทำไมแม่ไม่พอใจเลยอ่ะลม่หนูรักคุณปันปัน,ปนขาวว่ะแ้วหนูไม่รักแม่หรอก ้าวแม่รักหนูตั้งแต่ฝาหอยแล้วเออแม่รักหนูตั้งแต่หนูเท่าฝาหอยแล้วทำไมแม่เป็นแบบนี้อ,อะทำไมหนูไม่มีเหตุผลล่ะคะลูกยก,ก็รู้แล้วให้รักแต่ว่าต้องเรียนให้จบก่อนโอเคก็คบกันไปก่อนยังไม่ต้องเป็นแฟนกันหนูอยาก แม่ตะโกนพูดกับแม่สิลูกขอโทษแม่เดี๋ยวนี้เลยแม่ไม่ให้ตะโกนพูดอ่ะขอโทษค่ะก่อนอยังไม่เลิกเลยหืมขอโทษค่ะแม่ก่อนทำสวยสวยด้วยพูดขอโทษค่ะเออไม่ตะโกนพูดสิลูกพูดมีเหตุผลดีคะ่ะใช่ไหมคะเราเป็นเพื่อนกันไปก่อนกับทุกทุกคนเลย ทำไมยังเล็กอยู่ฉันเหมือนแม่ที่เป็นแฟนอะแม่มีก็แม่โตแล้วแม่รับปริญญาแล้วแม่ก็มีแฟนได้สิหนูโตแล้วหนคขาหนูตีหนุขาใหญ่แล้วหนูอ้วนเหรออ้วนนิดหน่อย <laughs> หนูอ้วนไหมอ้วนนิดหนึอยก็แม่ว่าจะอ้วนเยอะแล้วเนะี่ย หนูบอกว่าไงแม่เดือแม่ไม่สวยแล้วใครสวยอ่ะื <c oughs> ดูปอม่ไม่มีใครสวยเท่าหนูหรอกเออไม่มีใครสวยเท่าหนูหรอก <c oughs> เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ ได้ไหมได้แต่ให้นอนใกล้กันเออได้แต่นอนใกล้กันได้แต่เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะนะอ,อ่าเดี๋ยวเรียนจบค่อยเป็นแฟนโอเคไหมโอเคอืมคุณครูยวว่งเหรอือหนูเป็นแฟนอืมเป็นเพื่อนพอเดี๋ยวแม่ไปบอกครูอยู่เองโอเคไหมโอเคเก่งมากลูกหอมแย้มทีม่พูดรู้เรื่องไม่ร้องไห้นะคะรู้ไหมลูก